สวัสดีค่ะ มีข่าวที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันมากในวงการเทคโนโลยีการเงินนะคะ เรื่องที่ว่า AIFX เนี่ยเอ่อกำลังมีแผนอาจจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงหรือ HKEX ช่วงเดือนกันยายนนี้ การเคลื่อนไหวแบบนี้มันน่าสนใจมากเลยนะคะ มันมีความหมายเชิงกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่บ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ มันเป็นมากกว่าแค่ข่าวบริษัทเข้าตลาดหุ้นธรรมดาธรรมดานะครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า การที่บริษัทเทคโนโลยี เอ ไอ แล้วก็บล็อกเชนอย่าง AIFX เนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาดทุนระดับโลกอย่าง HKEX มันจะส่งผลกระทบยังไง สร้างโอกาสอะไร แล้วก็น่าสนใจแค่ไหนในมุมมองของนักกลยุทธ์นะครับ โดยอิงจากข้อมูลเชิงวิเคราะห์ที่เรามีอยู่
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เลยนะคะว่าทำไมเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่ก้าวสำคัญของ AIFEX เท่านั้น แต่อาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของวงการสินทรัพย์ดิจิทัลด้วย ลงมาดูกันเลยค่ะ การที่บริษัทจะเข้า HKEX ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์สวยๆหรูๆแน่นอนค่ะ มันต้องผ่านเกณฑ์อะไรที่ยากๆบ้าง แล้วมันช่วยยกระดับตัวบริษัทได้จริง ๆ ยังไงคะ
ถูกต้องเลยครับ การจะเข้าไปอยู่ในตลาดระดับโลกอย่าง HKEX ได้เนี่ย มันหมายถึงการต้องได้รับการยอมรับในมาตรฐานสากลเลยนะครับ ทั้งเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงิน การกำกับดูแลที่เข้มงวดมาก แล้วก็เรื่องความโปร่งใสธรรมาภิบาลต่างๆ คือมันเหมือนเป็นการประกาศเลยครับว่า AIFEX ไม่ใช่แค่บริษัทคริปโตธรรมดา แต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีการเงินที่มีศักยภาพในระดับโลกจริง ๆ มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือแบบก้าวกระโดดเลย
อือหือ
ทำให้นักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ อย่างพวกกองทุน หรือว่าธนาคารที่เขาต้องการความมั่นใจมาก ๆ ก่อนจะลงทุนเนี่ย กล้าที่จะเข้ามามอง กล้าที่จะเข้ามาลงทุนมากขึ้นครับ
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องความน่าเชื่อถือแล้ว เรื่องเม็ดเงินลงทุนจริง ๆ ที่คาดว่าจะไหลเข้ามา มันจะมาจากไหนได้บ้าง แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อตัวโทเค็น AFX ที่มีอยู่เดิมยังไงได้บ้างคะ
ครับ การซื้อขายหุ้นใน HKEX เนี่ย แน่นอนว่าจะเปิดประตูสู่แหล่งเงินทุนขนาดใหญ่จากทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในเอเชีย แต่ยังรวมถึงยุโรป ตะวันออกกลางด้วย แต่จุดที่เอ่อน่าจับตามองเป็นพิเศษเลยเนี่ย คือข้อมูลที่เราได้มามันชี้ว่า มีแนวคิดที่จะพยายามเชื่อมโยงกลไกระหว่างตัวโทเค็น AFX ที่มีอยู่ในระบบนิเวศเขาอยู่แล้ว กับหุ้นของบริษัทที่จะเข้าตลาด
เชื่อมโยงกัน
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่อาจจะเปิดช่องทางให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า arbitrage
Arbitrage อ๋อ การทำกำไรจากส่วนต่างราคา
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าราคาโทเค็นกับราคาหุ้น หรือสินทรัพย์อะไรก็ตามที่มันเชื่อมโยงกันเนี่ย มันเกิดมีความแตกต่างกันขึ้นมา นักลงทุนก็จะเห็นโอกาสเข้ามาซื้อขายเพื่อทำกำไรจากส่วนต่างนั้น ซึ่งกลไกนี้นี่เองครับ ที่อาจจะช่วยสร้างแรงกดดันให้ราคาทั้งสองฝั่งเนี่ยมันวิ่งเข้าหากันมากขึ้น ช่วยเพิ่มเสถียรภาพ แล้วก็ยังเป็นการสร้างความต้องการหรือ demand ให้กับตัว AIFEX อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
โห ฟังดูแล้วน่าสนใจมากค่ะ แบบนี้มุมมองของนักลงทุนที่มีต่อ AIFEX ก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยสิคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากครับ ชัดเจนเลย นักลงทุนในฝั่งตลาดทุนแบบดั้งเดิม ก็จะมอง AIFEX เป็นบริษัทฟินเทคที่ผสมผสาน เอ ไอ กับบล็อกเชนในระดับโลกที่มีอนาคตน่าจับตา ในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนในโลกคริปโตก็จะมองว่า AIFEX ไม่ใช่แค่เหรียญดิจิทัลทั่ว ๆ ไปแล้ว แต่อาจจะเป็นแบบว่าโทเค็นแรกเลยก็ว่าได้ ที่มีสินทรัพย์อ้างอิง หรือมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับหุ้นของบริษัทตัวเองที่เทรดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำจริง ๆ
เหมือนกับว่ากำลังพยายามสร้างสะพานเชื่อมสองโลกการเงินเข้าด้วยกันเลยนะคะ คือโลกเก่ากับโลกใหม่
ใช่ครับ
แต่มันจะทำได้จริงเหรอคะ ฟังดูเป็นเรื่องที่ท้าทายสูงมากเลย
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ แล้วก็เป็นความท้าทายเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากจริง ๆ มันคือความพยายามที่จะสร้างสะพานเชื่อม ระหว่างโลกการเงินดั้งเดิม หรือที่เรียกว่า CeFi Centralized Finance กับโลกการเงินบนบล็อกเชนหรือ DeFi Decentralized Finance ซึ่งไอเดียเนี้ยเป็นวิสัยทัศน์ที่พูดถึงกันมานานมากแล้วนะครับ แต่เอาเข้าจริงก็ยังไม่มีใครที่ทำได้สำเร็จเป็นรูปธรรมชัดเจนในลักษณะนี้มาก่อน ถ้า AIFEX ทำได้จริงตามแผนนะครับ นี่คือการปลดล็อกศักยภาพมหาศาลเลยทีเดียว
โห ไม่เคยมีใครทำแบบนี้เป๊ะๆมาก่อนเลยเหรอคะ น่าทึ่งมาก แล้วมันต่างจากเคสอื่นๆ อย่างเช่น Coinbase หรือบริษัทอื่นๆ ที่เคยเข้าตลาดหุ้นไปแล้วยังไงคะ
ถ้าเอาแบบที่พยายามจะทำลักษณะ dual listing คือมีทั้งเหรียญบนบล็อกเชนที่มี utility หรือว่ามีประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ ในแพลตฟอร์ม เอ ไอ DeFi ของตัวเองอยู่แล้ว และมีหุ้นของบริษัทแม่เนี่ยเทรดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ ๆ ไปพร้อม ๆ กันอย่างเป็นระบบเลยเนี่ยเอ่อยังไม่มีกรณีศึกษาที่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ อย่าง Coinbase เนี่ยเขาเข้าตลาด NASDAQ ก็จริง แต่เขาขายแค่หุ้นบริษัท ไม่ได้มีโทเค็นหลักของตัวเองในระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันแบบนี้ ส่วน tZERO หรือ Bakkt เขาก็มีโมเดลธุรกิจมีโครงสร้างที่แตกต่างออกไปครับ
ยังอะไรคือจุดแข็งหรือว่าความพิเศษของ AIFX คะ ที่ทำให้เขากล้าที่จะเดินเกมที่ดูท้าทายแบบนี้
จุดแข็งสำคัญเลยคือ AIFEX เขามีเหรียญ AFX ที่มันใช้งานได้จริงอยู่แล้ว ในระบบนิเวศ เอ ไอ DeFi ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ไม่ใช่แค่เหรียญที่สร้างขึ้นมาลอยๆ เพื่อระดมทุนเฉยๆ แล้วตอนนี้เขาก็มีแผนที่จะพยายามผูกกลไกบางอย่างเข้ากับหุ้นของบริษัทที่กำลังจะเข้าตลาดนี่แหละครับ ถ้าทำได้สำเร็จตามแผนที่วางไว้นะครับ นี่อาจจะนับเป็นกรณีแรกของโลกจริง ๆ เลยก็ได้ ที่สามารถสร้างระบบนิเวศที่เชื่อมต่อระหว่างโทเค็นกับสต็อกได้อย่างครบวงจร
ลองนึกภาพตามนะคะ มีบริษัทเทคโนโลยีที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้น แต่แก่นของธุรกิจจริง ๆ คือแพลตฟอร์มการเงินอัจฉริยะ ที่ทำงานอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชน แล้วนักลงทุนทั่วไปไม่ว่าจะสายไหน ก็สามารถเลือกลงทุนได้ ไม่ว่าจะผ่านการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือจะถือโทเค็น AFX ที่มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศนั้น ๆ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นคือการเปิดประตูเชื่อมโลกการเงินเก่ากับโลกการเงินใหม่อย่างแท้จริงเลย นักลงทุนในฝั่งตลาดหุ้นก็ได้ประโยชน์จากการเติบโตของเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง เอ ไอ และ DeFi ส่วนนักลงทุนในฝั่งคริปโต ก็ได้ความมั่นคง ได้ความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น จากการที่มีการกำกับดูแลตามมาตรฐานของตลาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเหมือนกับการที่ AIFX กำลังปักหมุดวางตำแหน่งตัวเองในฐานะสถาบันการเงินยุคใหม่ ที่ใช้ เอ ไอ เป็นแกนหลัก และสามารถยืนอยู่ได้อย่างแข็งแกร่งทั้งในโลกเก่าและโลกใหม่ไปพร้อม ๆ กัน
สรุปได้เลยนะคะว่า การเข้าตลาด HKEX ของ AIFX ถ้าเกิดขึ้นจริงตามข่าวเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การระดมทุนธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการยกระดับความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่ การเพิ่มสภาพคล่องมหาศาล การสร้างเรื่องเล่าใหม่ที่ทรงพลังมากๆ และที่สำคัญอาจจะเป็นการวางรากฐานเพื่อเชื่อมโลกการเงินสองใบเข้าด้วยกันด้วยวิธีที่ไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จมาก่อนเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้นักลงทุน รวมทั้งผู้ที่สนใจในวงการนี้ได้ขบคิดกันต่อว่า ถ้าหากโมเดล Token Stock Ecosystem ของ AIFX ที่กำลังพยายามสร้างขึ้นมานี้ มันพิสูจน์ตัวเองได้ว่าทำได้จริง และประสบความสำเร็จ มันจะกลายเป็นพิมพ์เขียว หรือกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิด และรูปแบบการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล รวมถึงสินทรัพย์ยุคต่อไปอย่างสิ้นเชิงไปเลยหรือไม่ นี่คือประเด็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดมาก ๆ ครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี